สวัสดีครับกลับมาพบกับ IniTV อีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยผมเจียมงนะครับเป็นพิธีกรตลอดกาลนะครับแต่ว่าวันนี้แขกรับเชิญนะครับตลอดกาลของเราหายไปครับลุงแดงเนื่องจากติดภารกิจนะครับจะมีแขกรับเชิญ2ท่านมานะครับแนะนำกันในวันนี้ครับนี่ทางด้านซ้ายมือผมครับบัง Marketing ครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ GM นัทครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่หลายๆคนนี่จะรู้กันอยู่แล้วว่า GM นัทเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูแลเกม pangya โดยหลักใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
วันนี้ผมทราบข่าวมาครับผมทราบข่าวมาว่ามีสิ่งหนึ่งที่ GM นัทอยากจะมาบอกทุกคนเลยเกี่ยวกับ pangya นั่นก็คือ
ซีซั่น4ครับ
โอ้โห
อัปเดตวันไหน
มาวันไหนครับอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้
ใช่แล้วมาวันไหนครับก็ว่ากันง่ายๆตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อม5 พฤศจิกา
5 พฤศจิกาวันนี้วันที่1พฤศจิกายน
อือฮึ
ก็อีก 4วันเท่านั้นเอง
ใช่แล้ววันไปเลย
ได้เล่นกันแล้วนะครับโอ้โหอันนี้บอกชัดเจนเลยใช่ไหมว่า5พฤศจิกาเนี่ยอัปเดตแน่นอน
ใช่แล้วครับ
ก็ไม่มีช้านะไม่มีช้า
ไม่มีช้าครับถ้าไม่จำเป็นครับ ถ้าไม่มีบั๊กอะไรที่ทำให้
<laughs>
หน้าแตกจริงๆจะอัพวันนั้นครับแต่ถ้ามีบั๊กที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์ไม่สามารถสตาร์ทได้ client เล่นแล้วหลุดตลอดเวลาก็ขอผัดไปอีกหน่อยแต่ถ้าไม่มีอะไรร้ายแรง5
อ๋อ
พฤศจิกายนแน่นอน
โอเคแล้วเห็นบอกว่านอกจากซีซั่น4มาเนี่ยจะมีเกริ่นเรื่องชุด1ชุด
อือฮึ
ที่เห็นบอกว่าสวยมาก
เด็กๆรอ
เด็กๆเรา
เด็กๆเฝ้ารอ
อันนี้ชุดอะไรครับ
ชุดโกธิกครับ
ชุดโกธิก
ใช่แล้ว
มันเป็นยังไงครับ GM นั้นครับ
มันเป็นชุดออกย้อนยุคสักหน่อยครับสำหรับสาวๆ4คนตอนนี้เราได้มา4คนก่อนเพราะว่าของลูเซียเนี่ยมาช้า นะครับตอนนี้ยังมีสาวๆ4คนก็ฮานะเซซิเลียอารีนแล้วคู4คนนะครับที่จะเข้ามาก่อน
อืมครับ ครับ
จะมาในตอนไหนนั้นต้องไปงาน Smart Purse กับงาน e-sport เท่านั้นถึงจะได้จับจองก่อนใคร
อ๋อถ้าอย่างนี้
จะปรากฏโฉมในงานนี้ครั้งแรก
GM นะครับ GM นัทเดี๋ยวรู้สึกว่าพอพูดถึง Smart Purse กับ e-sport เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยเอ้ามันคืออะไร นี่ผมต้องถามพี่บังแล้วครับพี่บัง Marketing ของเราครับพี่บัง
ครับผม ครับผม
ว่า Smart Purse กับ e-sport เนี่ยมันคืองานอะไรครับ
ก็เริ่มที่ Smart Purse ก่อนนะครับ Smart Purse เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรม
ครับ
ระหว่างอัศวินของครั้งที่แล้วที่เป็นการแข่งขันของ pangya PT
อ๋อ PG9 ที่แข่งมา The Night ของเรา
ครั้งที่ 9ใช่ครับครั้งที่ 9 ก็คราวนี้เราจะมีอัศวินที่เขาเป็นแชมป์จากครั้งที่แล้วที่รออยู่แล้ว
โอ้โห ครับผม
60 ท่าน
ครับ
คราวนี้เราจะเปิดให้ผู้เล่นทั่วไป
ครับ
ได้เข้ามาร่วมแข่งขันกับเหล่าอัศวินของเรา
ครับฟังดูน่าตื่นเต้น
เป็นศึกอัศวินชนอัศวิน
ครับผม
หรือเขาเรียกกันว่าอะไรครับพี่นัท
เจ้าทัวร์นาเมนต์ เกือบอ่านผิด
เจ้านะครับ
ใช่
บางคนอ่านว่า
จูสไปแล้วนะแต่จริงๆอ่านว่าเจ้า
ครับผม เจ้าทัวร์นาเมนต์นะครับ
ก็เป็นศึกที่พิสูจน์ตนครับว่าเราอัศวินที่เราคัดมาเนี่ย60 ท่านเนี้ยเป็นอัศวินที่แข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ผ่านผู้เล่นจากผู้เล่นทั่วไป
ครับผม
เข้ามาทดสอบฝีมือกัน
ก็เหมือนกับว่าแบบเราหาอัศวินของเราที่แบบครั้งที่แล้วเนี่ยเป็น The Knight เนี่ย
ครับผม
มาให้คนทั่วไปเนี่ยลองสู้ดู
ใช่
จะไหวหรือเปล่า
ว่าเป็นสมกับสมศักดิ์ศรีที่เป็นอัศวินที่เราได้ผ่านการคัดเลือกมาแล้ว
ครับผม แล้วงานอีกอันนึง e-sport คืออะไรครับ
ในส่วนของe-sport เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นพิธีเลย
ครับผม
เป็นพิธีเหมือนการแข่งกีฬาสีของบริษัท ET ที่เราจัดกัน
ครับ
มาอันนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้ว
ครับผม
นะฮะก็จะเป็นรวม ถือเป็นรวมกีฬาของบ้านเราแล้วกันบ้าน ETC
รวมกีฬาเลยนะ
รวมกีฬาเลยก็จะมีทั้ง 5 เกมเลยครับคราวนี้ ซึ่งเมื่อครั้งที่2เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจะมีอยู่แค่ 3 เกม
ครับ
มีแฟนต้าหรือรีเบิร์สปัจจุบัน
ครับผม
มี pangya
ครับ
แล้วก็มีฟิก
ครับ
ครับผมคราวนี้มี 5 เกมเลย
ครับ
มี
หมดเลย
ครบหมดเลยก็คือจะมี pangya
ครับ
ที่กล่าวไปแล้วมีฟลิปแล้วก็มีรีเบิร์ส
ฟิป รีเบิร์ส
คราวนี้มีโยกติ้ง
เอาโยเกตติ้งแข่งกันได้ด้วย
น้องใสมาแข่งกันด้วย
ครับผม
แล้วก็มีน้องหมวยคนล่าสุดครับ
ครับผม
คราวนี้ลงมาด้วยครับ
โกกาเลซิ่ง
กูกาเลซิ่งลงด้วย
ต้องไปชมกันอย่างนี้ผมขอทราบวันหน่อยว่าอย่าง
ต้องไป
Smart Purse เมื่อไหร่ครับ
Smart Purse นี่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับวันที่
ครับผม
8 พฤศจิกา
8 พฤศจิกาเซ็นทรัลลาดพร้าว Smart Purse แข่งนะครับผมสำหรับ
ครับผม
pangya
แต่เริ่มสมัครแล้วนะครับ
เริ่มสมัครแล้ว
เริ่มสมัครแล้ว
ครับผม
เริ่มสมัครแล้ว แล้วก็งาน e-sport นี่ที่Century
ครับ
The Movie ที่อนุสาวรีย์
ครับ อ๋อ
นะครับวันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน
วันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ
ครับผม
สนใจก็อย่าลืมไปชมกัน
มีเปิดรับสมัครหน้างานด้วยครับ
โอ้โห
สำคัญครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เล่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่จะพาเพื่อนๆใหม่ ๆ ไปนะครับ เรามีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง
ครับ
เอาไว้เซอร์ไพรส์น้องๆกับเพื่อนๆด้วย
โอ้ยโอเคเลย ถ้าอย่างนี้ยังไงถ้าเกิดสนใจก็ติดตามชมกันหน้าเว็บไซต์ได้ก่อนนะครับติดตามข่าวสารกันไปก่อนสำหรับวันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆหมดเวลาแล้วนะครับ
นี่มาแทนลุงอ้วนแดงได้แค่นี้
<laughs> หมดเวลาแล้วจริงๆหมดเวลาแล้วจริงๆยังไงเราสามคนวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเชิญมาคุยกันใหม่
โอเค
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ